สวัสดีครับ ผมพบกับผมนะครับพานหมีกับช่องพานหมีล้นแหลกครับพี่น้อง ก็ภารกิจเร่งด่วนครับ ก็แต่งตัวเรียบร้อยครับครบก็ทำเรียบร้อยครับผม ยามเย็นๆครับพอดีเพื่อนโทรมาครับ ให้มาเอาผึ้งสักลังครับพอดีว่ามีคนมาขืนแล้วเอาไม่ได้ครับ ผมเป็นมือที่สองครับ อาสาสมัครมาดู ไปครับผมพี่น้องเดี๋ยวไปชมรังผึ้งกันเลยครับก็ห่างหายไปนานแล้วครับ ทางเดินเข้าไป น้ำโอ้ แล้วจะต่างกล่องไหนไหมพี่น้องเอ้ย คุณครับรอยเขา ขึ้นแจ็คก็รอยทำอะไรด้วย โอ้ยผึ่ง ผึ่งครับรังผึ่ง รังงอมงามเลยครับพี่น้อง แต่ดูทรงเดี๋ยวผมว่าน่าจะเกลี่ย เดี๋ยวผมไปหามุมตั้งกล่องของตัวอีกทีนึงนะครับพี่น้อง ไม่กล้าตั้งครับดู ข้างล่าง ตกมาตามเรียบร้อยไม่คุ้ม ไปครับผม โอเคครับเดี๋ยวขออยากขึ้นต้นแป๊บนึงเราไปพบกับต้นครับ ครับผมพี่น้อง ขึ้นมาถึงไม่เรียบร้อยครับปัดดูแล้ว โอ้ย ดูแล้ว น้ำเริ่มทอดครับแทบจะไม่มีน้ำเลยแต่ลูกพอได้นะครับผม ขอนะครับเพราะว่าผึ้งรังนี้ลงไปเล่นไฟก็บ้านเขาครับผม เดี๋ยวให้ยายไปทำอยู่ที่อื่น ขอนะครับผม แกะรังเลย ข้างล่างก็เป็นน้ำพี่น้องเอ้ยเสียวโทรศัพท์ก็เสียว โอ้ยน้ำมันนี่น้ำพอ โอ้ยโค้งหัวยังใหญ่ ให้พี่น้องโค้งหัวยังใหญ่ครับโค้งหัวจักสามโลอ่ะ สี่โล เสียดาย ลอยเข้ามากวนแล้วถอดน้ำเลย โอ้ยลอยเขามันลนดูนะครับเนี่ยเอาไม่ได้ น่าจะโดนตอนแล้วครับ ผมก็เลยต้องเซฟเลยของขึ้นมา ไปครับผมพี่น้องลงต้น ไอ้ลองปล่อยดูครับ เดี๋ยวเขาจะอยู่ ไปครับผมพี่น้อง ลงต้นครับเสร็จเรียบร้อย ไงผมก็ฝากกดติดตามรับชมเป็นกำลังใจได้นะครับเด้อพี่น้อง ช่องพรานหมีรุ่นแรกครับไปครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตจบคลิปแค่นี้ครับผมกล่าวคำว่าสวัสดีครับ